รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่1กันยายน2565เลขที่ออก8 3 8 3รางวัลที่1งวดวันที่1กันยายน2565เลขที่ออก9 2 9 3 3 2 929 332หน้าทะเบียนรถสิครับโอ้โหทะเบียนรถขนแมคโครครับ83บอกพี่เขาบอก<ม>ออกแล้วแล้วก็1532มี36ด้วยนะเดี๋ยวไปฟังพี่เขาบอกหน่อยว่าไอ้เลขตัวนี้ตัวไหนมันน่าลงทุนตัวไหนมันจะออกหรือเปล่าไม่รู้นะเหมาหมดเลยทั้ง8315 32หนึท <3, 2, S 2> ่านผู้ชมจับคู่มาให้หน่อยนะคอมเมนต์ ด้านล่างคลิปนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวไปฟังพี่เขาครับว่าเฮ้จะมาหรือเปล่าตัวนี้เลขนี้เป็นบอนี่ครับเลขนี้งามอยู่ครับเนี่ยเลขตัวไหนซิมฮานี่ครับซิมฮ่าซิมฮ่า่งสามสองกับบอลตีสามสองกับสวยครับแปดสามสองตัวนี้ตัวนี้มันออกแล้วตัวนี้งวดที่ผ่านมาครับงงวดที่ผ่านมาครับอืมตัวนี้รุ่นกันครับนี่ครับรายการเลขแมคอเลขแมครตัวน้อง